โอเคครับผมนะ วันนี้ผมได้สั่ง แผ่น deck มาใหม่นะครับผมสำหรับตัวเซิร์ฟสเก็ต นะฮะ Yow ของผมนะ เป็น Truck Yow Meraki นะนี่นะครับ ฟ้า Truck Yow หน้าหลังนะ ผมจะเอามาใส่กับเนี่ยครับแผ่น deck ใหม่นะฮะแบรนด์ Loaded นะครับไม่รู้ว่าเรียกออกเสียงถูกหรือเปล่าแบรนด์ Loaded รุ่นโอมากาเสะนะครับนี่นะสวยมากครับผม เป็นแผ่นที่แบบ ผมเห็นครั้งแรกก็แบบผมตกหลุมรักเลยมันสวยมากครับ แผ่นนี่ก็จะเป็น รู้สึกเป็นไม้ไผ่นะเขาบอกว่าเป็นไม้ไผ่นะครับ7 ชั้นนะทุกคนนะ แบรนด์เนี้ยค่อนข้างพรีเมียมนะครับ หลายคนจะรู้จักดีนะโดยเฉพาะสาย longboard นะครับผม อันนี้ก็จัดอยู่ในซีรีส์ของ longboard ได้เหมือนกันนะเพราะว่าแผ่นค่อนข้างยาวนะครับผมมีการเจาะรูมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะฮะ เลือก2 position ได้เลยนะสุดยอดเลยก็ เดี๋ยวสเปคเนี่ยผมขึ้นไว้ข้างล่างนะครับว่าสเปคเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้จะประกอบกันนะครับเนี่ย truck หน้านะ truck หลังของ Yow Meraki ใส่กับแผ่น Loaded Omakase แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับว่า มันดีแค่ไหนความรู้สึกมันเป็นยังไงนะสำหรับแผ่นนี้นะครับก็ น่าจะเล่นได้แบบ หนึบๆนะฮะ พริ้วๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี concurve ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีตัวหางกระดกขึ้นด้วยนะนี่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับผมก็แกะปุ๊บผมถ่ายคลิปเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวประกอบเสร็จ
A few moments later.
โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแผ่น Loaded Omakase นะครับแล้วก็ใส่กับ truck ของ Yow หรือว่าเยานะครับผมนะ Meraki นะครับผม ว้าวดูฮะ สวยมากครับผม โอ้ย โคตรสวยอะทุกคน ครับ ฮันนะ ว้าวนะฮะ งานพรีเมียมเลยนะครับสำหรับแผ่นโหลด นี่ครับ Truck Oh my god โหสวยขนาดนี้ผมจะกล้าไถไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะก็สำหรับ feeling เป็นยังไงนะครับผมไปชมกันเลย โอเคครับผมเราจะมาลอง truck Meraki นะฮะ Yow Meraki S5 กับบอร์ด Loaded นะครับดูว่า feeling มันจะเป็นยังไงนะแต่แผ่นแอบหนักนิดนึงนะครับผม โอเคไปดูกัน โอเคครับ ก็ไปลองมาเมื่อกี้นะครับ feeling แรกนะ บอร์ดค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ อันนี้พูดตรงๆ ตัวแผ่นนี่จะหนักมากนะครับ เพราะว่าไม้ไผ่ อันนี้เป็นวัสดุไม้ไผ่นะครับ มันจะหนามากนะครับ แต่มันก็ให้เขาเรียกว่าอะไรคุณภาพบอร์ดที่ดีนะ ใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมสำหรับบอร์ด Loaded นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโอมากาเสะนะ แผ่นก็น่าจะประมาณสัก33 นิ้วนะครับ นี่ลวดลายก็ สวยงามมากนะครับสำหรับ truck นี้ผมพูดตรงๆว่า truck มันดีแล้วของ Yow มันดีอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับบอร์ดตัวนี้เนาะน่าจะต้องใช้ truck ที่เป็น bushing นะครับ อย่างพวกคาร์เบอร์หรือว่า truck อื่นๆที่เป็น bushing นะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ con curve ดีมากนะครับผม feeling ดี งานสวยพรีเมียมมากนะครับผมนะ โอเคครับผมก็ deck bushing นะครับ อันนี้เป็น deck seat ของบอร์ดนกเนาะแล้วก็ ทำการเปลี่ยนล้อนะครับ ให้มันเล็กลงเนาะแล้วก็ ย้ายนะครับ ย้าย truck ให้ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสัก 17 นิ้วได้เนาะ ความห่างของ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับ จะทำให้จังหวะการเลี้ยวนะครับ แล้วก็การยืนน่าจะดีขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงนะครับผม ผมว่าการเลี้ยวมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็การ snap แล้วก็เล่นท่าต่างๆนะครับ อย่างการหมุน360องศามันดีขึ้นมากนะครับ ทรงตัวง่ายขึ้นเนาะ ถือว่าผ่านเลยนะครับสำหรับ deck นี้